สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องแสงเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Animal Restaurant นะคะ ก็เป็นเกมที่น่ารักนะคะ ภาพน่ารักมากๆเลย เป็นเกมมือถือนะคะ ก็เกมนี้จะเป็นยังไงก็มาเลยค่ะ ตอนนี้ก็อยู่หน้าของเกมนะคะ ตอนนี้แสงก็เล่นมาหลายวันแล้วนะคะ ก็ตัวนี้เป็นร้านอาหารนะ ร้านของเจ้าเหมียวนั่นเองนะคะ ชื่ออะไรแสงจำไม่ได้แล้วนะคะ โอเค ตอนนี้มีสั่งอาหารนะคะ ก็ตัวเกมนี้นะคะ คือภาพเนี่ยน่ารักมากๆเลยค่ะ เราจะต้องเก็บปลานะคะ ปลาเนี่ยก็จะคือเงินนะคะ นี่ ร้อยห้าสิบ ร้อยเก้าสิบ นี่นะคะ ก็จะเป็นเงินนะคะ เงินให้เราเนี่ยมาซื้อสิ่งของต่างๆ เพื่อใช้ในร้านนะคะ โอเค ตอนนี้แสงมีเงินอยู่ สามแสนนะคะ เห็นไหม ตัวดาวเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเหมือน เอ่อ เวลาเราทำอะไรในกิจกรรมเนี่ย เราต้องใช้ดาวเพื่อปลดล็อกนะคะ ว่าเราถึงเรทไหนแล้วถึงจะปลดล็อกสินค้าชนิดนี้ โต๊ะเก้าอี้อะไรเนี่ย ต้องดูดาวด้วยนะคะ บาง บางทีดาวไม่ถึงก็ไม่สามารถซื้อสินค้าตัวนั้นได้ โอเค ก็จะมีหลายหน้านะคะ ก็อย่างอันนี้ก็จะมีสวนนะคะ สามารถเก็บได้ ดอกไม้เนี่ยเราสามารถเก็บได้นะคะ นี่เก็บดอกไม้ แล้วดอกไม้จะไปอยู่ในแจกันนะคะ นี่ เก็บดอกไม้ แล้วก็ใส่ปุ๋ยค่ะ การปลูกนี้ต้องใช้ปลาด้วยนะคะ ใช้ปลาห้าร้อย แต่ละดอกจะใช้ปลาไม่เหมือนกันนะคะ บางตัวก็ราคาก็จะ อย่างตัวนี้ใช้ปลูก สองพัน นะคะ โอเค แล้วก็นี่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ สามารถขอพรได้ มาขอพรกันเลย นี่ ปิ้ง อ๋อ เกลือนะคะ เกลือแต่ตอนนี้ดอกไม้เต็มแล้ว โอเค เอ่อ ที่เขาโมโหในรูปสัญลักษณ์นะคะ คือเราไม่มีสินค้าตัวนั้นนะคะ นี่กดเข้าเมนูค่ะ เข้าเมนูมานะคะ แล้วก็เลือกรายการอาหารค่ะ นี่เยอะแยะเลยค่ะ นี่ของแสงมีแล้ว โอเค แล้วก็เมื่อกี้รู้สึกว่าจะเป็นอะไรสักอย่างที่รูปร่างหน้าตาคล้ายซุปนะคะ หาไม่เจอนะคะ โอเค วันนี้เนี่ย ก็จะมาปลดล็อกนี่ โซนบุฟเฟ่นะคะ ใช้แปดร้อยแต้มนะคะ ก็ซื้อเลยนี่ เชฟมิกุบอกว่า คุณปู่ก็เคยบอกฉันว่าการมีโซนบุฟเฟ่ก็เหมือนมีอิสระทุกอย่างเลยนี่ ใช่ มีอิสระนะคะ โอเค กดข้ามไปเลย นี่ ก็จะมากดตรงนี้นะคะ เพื่อนี่ได้ฟรีมานะคะ คือ มันหนุนยังไง นี่ได้มาแล้ว เป็นสายพานนะคะ ไหลออกมา ไหลออกมา เออ ฉันไปดูที่ครัวก่อน โอ้ ที่ครัวมีปลาเยอะเลยนะคะ พวกนี้คือลูกจ้างนะคะ ที่เราจ้างมานี่ แต่ละตัวก็จะมี หน้าที่ที่ไม่เหมือนกันนะคะ นี่อยากรู้ว่าพนักงานแต่ละคนเนี่ยทำหน้าที่อะไรก็มาดูที่นี่นะคะ นี่เขาจะมีบอกหมดเลย ว่าตัวนี้ได้เพิ่มคะแนนรีวิว แล้วก็มีเพิ่มปลาแห้งนะคะ หนึ่ง หนึ่งร้อยอันทุกๆหกสิบวินาทีก็จะมีบอกหมดนะคะ โอเค แต่ว่า เมื่อกี้เปิดโซนแล้ว อ๋อ แสงลืมแนะนำโซนหน้าร้านนะคะ ไปดูหน้าร้านกันก่อน นี่คือหน้าร้านของแสงซึ่ง ซึ่งยังไม่มีอะไรเลยนะคะ เป็นหน้าร้านโล่งๆ ก็ มีอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ แต่ว่า แสงวันนี้แสงยังจะไม่มาตกแต่งหน้าร้านนะคะ เพราะว่า แสงจะไปบุฟเฟ่ค่ะ มีลูกค้ามาสั่ง โอเคนะคะ การจ้างลูกจ้างเนี่ยดีนะคะ เห็นแมวตัวสีดำนั่นไหมที่อยู่ที่ป้ายนะ ตัวนั้นน่าจะเป็น อารมณ์ประมาณว่าต้องคอยจดเมนูอาหารนะคะ ส่วนเจ้าแมวขนฟูเนี่ยก็จะเป็นคนคอยโปรโมทร้านนั่นเอง โอเค เชิญเพื่อนมาทำงานนะคะ ก็ แต่อย่างนะ ก็จะมา ติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มนะคะ อันนี้ส่วนของ ข้าวแสนเยอะจังเลยอะ เยอะมากเลยนะ อันนี้เราอยู่ในโหมดบุฟเฟ่ต์อยู่นะคะ ก็ เออ เอาตัวนี้ก่อนดีกว่า ก่อนนะ นี่ลูกค้ามาเยอะเลยนะนี่ตัวใหม่นะคะ ถ้ามีตัวใหม่ขึ้นมาอย่างเงี้ยเนี่ย แล้วถ้าเรากดแชร์ไปแล้วเราจะได้ปลาเพิ่มนะคะ แต่แสงไม่กดแชร์ โอเค แล้วก็วันนี้ ก็แสงจะมาจ้างลูกจ้างเพิ่มด้วยนะคะ คือนี่ คนนี้นะคะแคชเชียร์ลักกี้ คือเราไม่ต้องมาเก็บปลาแห้งเองนะคะ จ้างไปเลย นี่เห็นไหม เขาจะเดินเก็บเองนะคะ แล้วก็ ตัวนี้มาเพิ่มรายการอาหารนะคะ ซูชิไข่ปลาถึงไหม โอเคคะแนนถึงนะคะ เอาเลยเหมียวเรียนรู้แล้ว แล้วก็ อีกเมนูหนึ่งคือเกี๊ยวนะคะ พอก่อน โอเคนะคะ ก็แล้วก็ตัวเกมนี้นะคะ สามารถนี่โปรโมทมาที่โปรโมททางวิทยุนะคะ ตัวนี้เนี่ยคือเริ่มแรกเนี่ยถ้าแสงจะไม่ผิดน่าจะเป็นใบปลิวนะคะ คือแจกใบปลิว ให้กดนี่นะคะ มันจะขึ้นขีดมา เราต้องกดนะคะ กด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 นี่ แล้วมันจะมีเด้งขึ้นมานี่ เป็นใบปลิวโปรโมทไปแล้วนะคะ โอเค นี่กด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 นะคะ ถ้ากดเรื่อยๆ แล้วก็จะมีโปรโมทคูณสิบห้า อันนี้เราต้องดูโฆษณานะคะ เราถึงจะได้โปรโมทคูณสิบห้า ซึ่งมันก็ดีนะคะ โปรโมทคูณสิบห้าเนี่ย จะมีคณะ คณะของสัตว์นะคะ มาแสดงโปรโมทให้ร้านเรา อืม อืมมีสกังใช่ไหมมา นี่เราต้องกดกดกดนะคะ ถ้ามีตัวมาก่อกวนในร้านเราเนี่ย ไม่งั้นนะลูกค้าเราก็จะออกจากร้านนะคะ แล้วเขาโกรธนะคะ เราก็จะไม่ได้เงินส่วนนั้นของลูกค้าที่เข้ามานะคะ แล้วก็นี่ มีทิปด้วยนะคะ ทิปเนี่ยคือลูกค้าที่มาที่ร้านเราแล้วชอบเนี่ยเขาจะให้ทิปนะคะ ก่อนออกจากร้านไปนะคะ ตอนนี้ทิปมีอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะ ถ้ากดไปให้คูณสองเนี่ย จะเป็นการดูโฆษณาแล้วจะได้รับเงินคูณสองนะคะ กดรับเลยค่ะ นี่ตังก็จะเพิ่มนะคะ ตัวทิปเนี่ยดีอย่างนึงคือเขาก็จะเพิ่มเงินให้เราแบบเราไม่ต้องลงทุนอะไรนะคะ โอเค นี่น้องฮูกมานะคะ โอเค น้องฮูกได้ปลากลับมา อู้ปลาเยอะด้วยนะคะ แล้วก็ นี่นะคะ กดไปที่นกฮูกนะคะ แล้วก็กดตกลงค่ะ นกฮูกเขาจะบินไปนะคะ ทุกๆ เอ่อ เราสามารถอัพเลเวลของนกฮูกได้นะคะ อัพเขาจ้างจ้างเงินเพิ่มนะคะ เขาก็จะ ลดเวลาการกลับมาของเขานะคะ คือเขาจะไปเขาจะกลับ เวลากลับมาเนี่ย เขาจะเอาของมาให้เราด้วยนะคะ เอ่อ ตรงนี้ โอ้ ในครัวเนี่ยส่วนมากที่ได้เงินเนี่ยจะได้จากเอ่อพนักงานทั้งหมดนะคะ พนักงานเนี่ยก็จะ เพิ่มเงินให้ เพราะงั้นเราต้องดูนะคะว่าพนักงานคนไหนเพิ่มเงินในครัวนะคะ เพราะงั้น เริ่มแรกเนี่ยจะดีมากๆนะคะ เพราะจะเป็นการเพิ่มเงินกระป๋อง นี่เห็นไหมกระป๋อง กระป๋องอันเนี้ยเมื่อกดเนี่ยจะเป็นปลาออกมานะคะ แต่ละตัวจะไม่เท่ากันนะคะ เงินจากพวกจะมีกระป๋องถุงเท้า เอ่อ พวกขยะต่างๆนะคะ ก็จะได้เงินเพิ่มนะคะ แล้วก็ ตอนนี้ ปกติจะมีภารกิจนะคะ แต่แสงเคลียร์ภารกิจหมดแล้ว เพราะงั้นก็จะไม่มีภารกิจให้แสงแล้ว ตอนนี้ก็ เหลือ นี่ เก็บพวก เมนูต่างๆนะคะ แล้วก็ปลดล็อกโซนต่างๆ นี่ค่ะ ก็จะมีปาบขึ้นมาเรื่อย เราสามารถอัปเกรดพวกอุปกรณ์ต่างๆในร้านได้เรื่อยๆนะคะ นี่อย่างตัวอย่างนะคะ ก็คือ มาที่อุปกรณ์นะคะ นี่ เอ่อ กล่องใส่ทิปเนี่ยนะคะ เห็นไหม จะมีเป็นขวดโหลธรรมดา เป็นกระปุกรูปหมู เป็น เอ่อ ลิ้นชักนะคะ แล้วก็ เป็นโต๊ะที่ดูหรูหรามากๆเลย ก็จะเป็นเลเวลเลเวลไปนะคะ ให้เรา อัพไปเรื่อยๆ อัพไปเรื่อยๆ จนกว่าของจะสุดนะคะ นี่ ถ้าเรากดมาเพิ่มเติมเนี่ย เห็นไหม มันจะเยอะมากๆเลยนะคะ ให้เราปลดล็อกอีกเยอะ แล้วก็ คือ แล้วตัวละครเนี่ยนะคะ ตัวละครใหม่ๆก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตามการปลดล็อกของเรา โอเคนะคะ มีพนักงานก็มีเยอะนะคะ ที่ยังไม่สามารถปลดล็อกได้ โอเค ลูกค้าหิวนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ อันนี้คือลูกค้านะคะที่มา ในร้านทองแสงนะคะ ตัวนี้นี่ลูกเศรษฐีนะคะ เจ้าแพนด้านี่นะคะ คือดีมากๆเลยนะคะ คือถ้าใครเห็นเจ้าตัวนี้มาเนี่ย กดเลยนะ กด กด กดที่ตัวเขารัวๆเลยนะคะ เขาจะแจกปลาค่ะ ซึ่งเยอะมากๆนะคะ คือก็เหมือนลูกเศรษฐีก็คือสายเปย์นะคะ <laughs> มาเปย์ในร้านนะคะ แจกเงินในร้าน แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะที่ เอ่อ ตัวนี้นะคะ พนักงานขายโฆษณาตัวนี้เนี่ยก็จะได้เงินเหมือนกันนะคะ แต่ว่า เขาจะต้องให้ดูโฆษณาก่อนนะคะ ถึงจะได้ปลานะคะ ก็ได้ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่อยากให้ดูสังเกตดีๆนะคะ นี่ กระต่ายขี้ขโมยค่ะ ตัวนี้เนี่ยถ้าเข้าร้านมาเนี่ยค่ะ เราจะต้องกดไล่เขานะ กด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 จนจนกว่า เขาจะออกไปนะคะ เขาจะมีแถบบอกด้านบนนะคะ ตัวนี้ นี่แสงยังปลดล็อกไม่ได้อีกหลายตัวเลยนะคะ การปลดล็อกเนี่ยก็อยู่ที่เอ่อโฆษณา มี เอ่อหลายอย่างนะคะ มีพวกการปลดล็อกของต่างๆในเกมเราก็จะได้ปลดล็อกพวกนี้ไปด้วยเผื่อเรียกลูกค้าได้ใหม่ๆขึ้นมานะคะ แล้วก็ เอ่อตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยเขาจะมาท้าเราเล่นไพ่นะคะ ซึ่งถ้าเรา เล่นชนะเราก็จะได้เงินนะคะ ใช่ไหมถ้าเราชนะเนี่ยเราก็จะได้เงินนะคะ เป็นปลานั่นเองนะคะ ซึ่งเขาไม่ได้มาทานข้าวกับเรานะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เนี่ยคือถ้าเขาเข้าร้านมาเนี่ยเราก็ต้องกดเขานะกดรัวๆนะคะ เขาจะมาร้องเพลง ซึ่งเออ เพลงที่เขามาร้องเนี่ยส่วนมากแสงคิดว่า มันไม่เข้ากับบรรยากาศร้านแต่ลูกค้าเข้าเยอะมากเลยนะคะ ถ้าเป็นการโปรโมทร้านนะคะ นี่ ยังปลดล็อกไม่ได้เยอะเลยนะคะ เยอะมากๆเลยที่ยังไม่ได้มีการปลดล็อก เออ อยู่ไหนนะ นี่ของที่ระลึก ของที่ระลึกเนี่ยจะได้จากการเอ่อพวก ปลดล็อกสิ่งของนะคะ หรือเปิดแมป เปิดเอ่อโซนต่างๆก็จะได้นะคะ ซึ่งแสงรู้สึกว่าแสงได้มาสองชิ้นนะคะนี่ หมอนข้างนะคะ ของที่ระลึก นี่ น่ารักมีของคือเป็นเหมือนสะสมไว้แล้วก็อวดเพื่อนแชร์เพื่อนให้ดูได้นะคะ อันนี้ได้รับมาจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ นี่ ตอนนี้ลูกค้าเข้าร้านค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ตอนนี้พนักงานเนี่ยคือเขาจะมีเวลาที่เขาต้องหยุดนะคะ เพราะงั้นถ้าเขาหยุดเราก็ต้องมานั่งกดเองนะ นี่ จึ้งจึ้ง โอเค ตู้ไปรษณีย์เนี่ย ถ้าเราเปิดโซน โซนนี้นะ โซนสวนดอกไม้เนี่ย คือเราควรมีตั้งไปรษณีย์อยู่แล้วใช่ไหม ไปรษณีย์เนี่ยดีมากเลย คือเราจะได้ปลานะคะ ได้ปลาเรื่อยๆ โอเค จิ้มดอกไม้ โอเค นี่มากดกดกด เห็นไหม ถ้าเราอัพ อัพตัว พวกพนักงานในร้านเนี่ย ห้องครัวเราจะมีปลาเยอะนะคะ โอเค ตอนนี้ คือ นี่ปลาเยอะมากๆเลยนะคะ เกมนี้จะเป็นเกมที่ภาพเนี่ยจะน่ารักแล้วก็ เป็นเกมที่เล่นเรื่อยๆนะคะ เก็บไปเรื่อยๆ แต่งร้านไปเรื่อยๆ บางคนอาจจะชอบ ของเก่าอยากใช้ของเก่าไปเรื่อยๆนะคะ บางคนก็อยากได้ ปลดล็อกใหม่ๆไปเรื่อย เพราะว่าเกมนี้มัน เป็นเกมที่เล่นแล้วสบายนะคะ คือเขาจะเขาจะมี ตัวแมวเนี่ยช่วยตลอดนะคะ หรืออย่างบางทีเนี่ยเราปลดล็อกเอ่อโซนใหม่เนี่ยเขาก็จะมีบอกตัวอย่าง สอนการเล่นอะไรคือก็คือดีนะคะ แล้วก็โซนเนี่ยมีโซนหลายโซนนี่ นี่ Delivery ซึ่งแสงยังไม่ได้ปลดล็อกเพราะว่าคะแนนรีวิวยังไม่ถึงนะคะ ใช้คะแนนรีวิวถึง สามพัน เลย ซึ่งแสงมีแค่ แปดร้อย นะคะ โอเค ไปนี่ โอเคนะคะ ก็ ถ้ายังไงนะคะ คนที่ดูแสงจนจบแล้วนะคะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องแสงด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ